นี่คือเรียงไม้เรียบร้อยแล้วครับผม ผมเรียงแบบแนวตั้งนะครับผมข้างบนจะมีนอนผสมไปด้วยนะครับ นี่จะเป็นรูนะครับ รูท่อสองท่อนะครับ สองท่อนะครับผม อันนี้คือพร้อมเผาเลยครับ เผาเลยครับผมเตรียมไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะติดเชื้อเพลิงนะครับผม ติดตามครับ นี่คือไม้แห้งเลยนะครับ โอกาสได้ผลการผลิตนี่ จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับนะจะลดลงไปนิดเดียวนะลดลงไปจากตัวนี้แค่ประมาณ เจ็ดเซนนะ มันเจ็ดเซนได้ครับผม ครับนี่คือฝาถังครับผมนะ นี่คือผมใส่กระดาษทิชชู่นะครับ รอบข้างเลยนะครับ เพราะเพราะว่าเผามาหลายรอบ ยางก็เสื่อมไปแล้วครับละลายไปแล้วร้อนเนาะความร้อน ผมใส่รอบเป็นวงกลมเลยนะครับนะครับ เราพร้อมที่จะใส่ถังแล้วนะครับ เราใส่ลงไปเลย เดี๋ยวที่ให้แน่น ทิชชู่มันจะช่วยทำให้แน่นขึ้นนะครับ โอเค แน่นละ ก็เอา ครอบล็อกล็อกนะครับตัวล็อก ผมเลย ลงเลย อืม ข้างบนดีกว่า อืม ข้างบนจะดีกว่า ใส่ด้านบนดีกว่าจะหมุนง่าย คือใส่ด้านล่างจะหมุนยาก เนาะ เป็นปึ๊กแล้วเนาะ เลย เตรียมเผาเลยนะครับ แน่นเลยนะครับ ยิ่งควันออกน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะ โอ้ติด โอเคครับแน่นปึ๊กเลยครับ มันแน่นแล้ว โอเคครับเราเตรียมเผาเลยครับ เตรียมเผาได้เลย ไม่เป็นไรเอามา ไว้ตรงที่มันรูมันใหญ่หน่อย ใส่ว่าน้องเดี๋ยวเอาดินมาใส่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเผาก่อนค่อยเอาดินใส่นะครับ ไฟแล้วครับ จุดไฟกันแล้ว ตรงครับเชื้อเพลิงเราเยอะครับ นี่เลย ไปดูครับติดแล้ว ไม้ไม้แห้งอยู่แล้ว ไม้แห้งอย่าติดไว้ครับไม้แห้งนะครับ เอาน้ำเล็กเข้าไปก่อน ไปรอให้แห้งก่อน ให้ติดไว้ก่อนนะครับ นี่คือ ไม้ยูคาล้วนนะครับตอนนี้ ติดแล้วครับ แจ่มเลยครับ สักพักครับไฟจะพุ่งขึ้นเลยครับ สักพักขึ้นไฟขึ้นนะครับ แล้ว มีควันขึ้นแล้วครับ ตัวช่วยครับมีตัวช่วยพัดลม เดียวครับ พัดลมเล็ก ช่วยเราเยอะๆนะครับพัดลมเล็กครับผม แบบนี้นะ ต้องใช้พัดวีครับพัดลมเป่าเลย แบบเดียวครับเด็ดเลยนะ ควันขึ้นข้างบนแล้วครับ ควันก็ขึ้นเฉพาะช่วงแรกๆนะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นเลยครับ และแรงด้วยครับตอนนี้ มีเสียง เสียงไฟนะครับ เสียงลมนะครับลมไล่นะครับ ผมมาดูไฟครับสุดยอดเลยครับแป๊บเดียว นี่ครับติดแล้วแค่นี้ ปล่อยไว้เลยครับ ให้ไฟมันสม่ำเสมอนะครับ เสียงนะ ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วครับ ไฟขึ้นแล้วครับไม่เกินไม่ถึงห้านาทีเลยครับนะ ไฟ แรงมากครับนะเพราะเป็นไม้แห้งจะ คลายแก๊สได้ไวครับครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะปิดด้วยดินครับผมตรงที่มีควันออกมานะครับจะเป็นดินนะครับ ไฟแรงมากเลยครับ แป๊บเดียวครับยังไม่ถึงห้านาทีเลยครับ โอเค ไฟแรงอย่างมากเลยนะครับ ไฟแรงมากเลยครับ แป๊บเดียวครับ ยอดเลยนะ เยอะ
เดี๋ยว
ๆให้ควันออกมาได้ ให้ควันออกมาข้างนอกให้น้อยที่สุดครับ นี่ครับ ใช้เกียงนี่ครับ เกียงก่ออิฐนี่แหละครับ แน่นๆเลย แน่นแล้วกด กดให้แน่นๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ควันออกมาได้ ออกมาก็หอออกมาได้น้อยที่สุดนะครับ กดลงมากดเลื่อนลงมากดลงมาข้างล่างนี้ ตาม ฝานี้ครับ จะไม่มีควันเลยนะครับนี่ ควันจะอยู่ตรงนี้ ดูทั้งอย่างเดียว ไม่ยากนะครับ เตาถ่าน ซุปเปอร์ซัน ถังสองร้อยลิตรนะครับผม เผาข้างบ้าน ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนบ้านไม่ไม่ว่าแน่นอน เพราะควันไม่รบกวนแน่นอนครับ ปึ๊กเลยนะครับ
อืม
โอเคแน่นปึ๊กเลย ให้ควันออกมาน้อยที่สุด ขอลุ้นครับ สวยงามมาก โอเคครับ
สาม
มามาไกลเลยๆนะครับ มาดีลองหน้าเตาครับ จะได้เบาขึ้น ก่อนก่อน พอมันยกได้หน่อย ดิน นี่เป็นเตา ไม้ยูคาล้วนๆครับตัวนี้ ยูคาที่เก็บใน ตาม ร่องน้ำบ้างหรือว่าตามป่าบ้างครับ ไป คือมันเขาไม่เอา ไม่เอาปลายนะครับนะ ก็สามารถเผาได้ครับ ไม้เล็กแค่นี้ก้อยก็เผาได้ อบแห้ง ใช้งานดีครับ มา มันออกมาครับ ดูนะครับว่าสวยไหมตรงนี้ ยูคาล้วนๆ นี่เป็นแบบฝาเปิด มาลุ้นกันครับ สวย ดูกับผมกันครับ สวยไหม หลังอันนี้สวย สวยงามมากครับ ดูครับดูใกล้ครับ อืมเป็นฐานอย่างงามเลยครับ เนี่ย ฐานอบแห้งเลยครับ แห้งสนิทเลยครับ เห็นไหมท่านสมาชิก โอ้สวยงามมากครับอันนี้คือไม้ยูคาล้วนๆนะครับเห็นไหมครับ สวยจริงๆนะ อืม เขาได้แบบสุดยอด ตอนที่ผมเลี้ยงไม้เนี่ยไม้อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เองแต่ไม่ไม่ให้ปิดรูนี้นะครับไม่ให้ปิดสองรู มันจะมีสองรูนะครับท่อ ท่อข้างในท่อข้างในมีสองรู นะมันจะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ควันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ในถังอย่างเดียวครับนะ อบแห้งสนิทเลยครับเห็นไหม ถ่านเท่ากับถ่านลดลงมาแค่ประมาณ ห้าเซนมั้งผมว่าห้าเซนถึงหกเซนนะ บางครั้งก็น่าจะห้าถึงเจ็ดเซนนะครับ สวยงามมากครับ เป็นแท่งๆเลยครับ แต่ถ่านอบเนี่ยดีครับดังไฟติดไฟดีแล้วก็ไร้ ไร้ฝุ่นด้วยครับนะ ไม่มีดินผสมแน่นอนครับนะ ไม้ล้วนๆครับนะสวยงามมากนะ โอ้สวยจริงๆนะ นี่ครับ อบแห้งแต่ถ่านอบแห้งนี้คือแห้งสนิทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ่านอบแห้งนี่จะเบานะแต่ใช้งานดีนะ ดูดิถ่านเล็กๆนะครับเล็กๆเป็นอย่างนี้นะ โอ้สวยงามมากครับท่านสมาชิก นี่นี่ความจะดูเล็กๆขนาดเท่านิ้ว นิ้วก้อยผมอ่ะ เนี่ยเป็นฐานสวยงามมากเลย เล็กๆเผาได้หมดครับ หลังนี้เผาได้หมดเลยดูดิ รุ่นนี้ จากรุ่นนี้เห็นไหม ไม้ยูคาครับยูคาจะเผามาประมาณนี้เนี่ย นี่ไม้รุ่นเดียวกันเนี่ย มาประมาณสองนิ้วเนี่ย พอมาดำมากสวย สวยงามมากครับ เราจะมาเทครับทีนี้ เดี๋ยวให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะครับ นี่คือบ่อปูนนะครับ กระบะปูน สวยนะครับ อยู่ใกล้ครับ สวยงามมาก ไม่ออก ผมไม้มันเยอะครับ เห็นออก สวยงามครับ สวยจริงๆเลย ไม้สวยนะครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นแบบ ฝุ่นไหมเนี่ยสวยๆแท่งคือแท่งเลยนะครับนี่ ดูดิขนาดนี้ เป็นแท่งเลยนะ ไม่ดี โหสุดยอดเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะเผาต่อครับเพราะว่ามีไม้มาสำรองเยอะอยู่ เก็บมาที่บ้าน นะครับ เทไม่ออกครับเยอะเกินเพราะผมเลี้ยงไม้ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เทใส่ถังเลยนะครับ ผมจะเลี้ยงเลี้ยงแนวตั้งนะครับ ไม้ก็เลยเยอะ ดูดิโอ้โหสวยงาม อบแห้ง สวย นะ แต่เรื่อง ติดไฟนี่ติดไฟเร็วนะครับความอบแห้ง อบแห้งแบบไร้ควันนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่ง เผาที่บ้านหน้าบ้านก็ได้ครับไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับ ไม่รบกวนเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ เพราะไม่มีควันแน่นอนครับ โอ้โหสวยงามมากเลย สุดยอดนะครับ ดูดิ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ มาติดตามครับ เที่ยวผมเที่ยวผม ผม ดูครับ หมดยัง หมดแล้วนะ โอเคโอ้ยยังเหลืออยู่สองต้นอยู่ ดูดิดูสุดท้าย โอ้โหเป็นสุดยอดเลยครับนะ ไม่ต้องห่วงเลยครับมาไม่ได้โม้ครับ อันนี้คือ กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือ ผมก็ลองผิดลองถูกมาประมาณสามครั้งนะครับ ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านี่ผ่านหมดเลยครับ ผ่านหมดเลย โอกาสผิดพลาดยากแล้วตัวนี้รู้ขั้นตอนทุกอย่างแล้วครับ สวยงามมากครับ เนี่ยผมมาผ่าน โอเคนะครับ เป็นแท่งเลย ไม่ ทุกอย่างเลย ไม่มีแบบดิบไม่มีอะไรเลยนะ เป็นแท่งหมดเลยนะ สวยๆดูดิท่านสมาชิก โหยเป็นแท่งเลยนะครับ เราตัดขนาดไหนก็เหลือขนาดนั้นนะครับ เป็นแท่ง ทั้งแท่งเลยนะครับ สุดยอดนะครับ